หายก็อย่านั่งเอ้ย เดี๋ยวเราจะเป็นห่วง เนาะ เพิ่นเมือเฮือนไหนพอมาใหม่
ทางบ่บุญก็มื้ออื่นว่าคือว่าสิแหละ ว่ามื้ออื่นสิมา เพิ่นคือสิบ่ส่งสการไว้ติเนาะ
จังว่านะ พังเบิ่งเอิ้นจะตีพี่น้องมาแหละ ตู้ซ้ายบ่ฮู้จ้ะนี่ พอน้องผิงยังบ่ฮู้ได้ขึ้นกินนี่จ้ะ ขึ้นมาละ
เจ้ามากับไผ
มากินนี่
ขี่รถจักรมา
บ่ มาก็พอน้องผิงได้เพิ่นเข้าไป เอาลูก ทีมกันลูกปะ ไปลูกมา ไปลูกหลาปะ เดี๋ยวโทรหาพ่อเจ้าก่อนปะ ปู่เนาะ ปู่เพิ่นได้เสียแล้ว พี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้แหละ พาน้องผิงอยู่ เดี๋ยวสิพาน้องผิงขึ้นไปก่อนแน่ พ่อเพิ่นลงมา อ๋อ นั่นแหละเนาะ ห้ามเบิ่งน้องถ่ายเด้อ จะยิงเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อ แม่ตุ้ยอะ ตุ้ยเข้าในบ่ เข้าในแม่ตุ้ยก่อนไปลูกไป ไปตุ้ยไป
ไม่ไปใช้
ฮะ
ไม่ไปใช้
ไป ไป ไปลงบัตรบ่
ไปสิพาลงดิดบัตรไปลูกไป
นั่ง นั่ง นั่งเลย เอาตีนเหยียบนี่
มาลูกไป แม่เข้าไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลงบัตร เออ
น้องผิงยังลงมาดิดนำป้า ไป ไปเนาะ ไอ้ก้อย ตอนไปกินนี่บ่ บ่พลอยก่อน ไปกินนี่บ่ เบิ่งก่อน เบิ่ง
ไปบ้านใครเนี่ย
มาแต่เฮิงแล้ว มาพาน้องพิงน้องไปดินอยู่วัดบ่
เออ
ปู่เราไปได้ลูกละ ปู่เราไปดีแล้ว น้องพิงอย่าไปกวนเด้อลูกเด้อ บัดนี้เด้อ ปู่เราขึ้นสวรรค์แล้ว
เฮ็ดพอเด้
พ่อกำลังลงมา พอมาส่งแล้วพอ
เอาขึ้นบ่
ขึ้นไปอัน เอานั่นให้ไอ้ซิน ไปลูกไป พาน้องพิงมาดิ่นอยู่นี่เนาะ พาดิ่นมาดิ่นอยู่นี่ก็พอดีปู่เราได้ไปแล้วไปพี่น้องเอ้ย ได้เสียไปแล้วเนาะ ฮะ
อาชีไปใช้
ไปแล้ว
อาชีไปใช้
เออ ไปกินนี่ ลังปอนเงินตู้เอ้ย ปอนเงินใส่มือเรา
ไปใช้
ไอซิน ไอซินไปใช้จ้ะลูก
อาชีไปใช้ อาชีไปใช้
ไอซินกำลังไปโด
อาชีไปใช้
ผู้ไอซินลงวัด ผู้ลงวัดไอซินบ่ ลงวัดไอซินถามปลาน้องเนาะ ไปบ่ ไปบ่ลูก
อาชีไปใช้
ตอนนี้ป้าเราก็กำลังหาเงินไปป้อนใส่มือปู่
อาชีไปใช้
เออ ไอซินได้ ไอซินได้ลูก
อาชีจะใช้ อาชีละ
ได้ ไอซิน ไอซินได้มาเอาน้องมาดินนะลูก
เห็นบ่อีพิวอีพิมน่ะ
กำลังนั่นเพิ่นอยากเข้าไปนำเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นเข้าไป ไปหาไผนะ
ดินมีหาเด้อ
หาเอื้อยอ่อนอยู่ลูก หาเอื้อยอ่อนอยู่ หาเอื้อยก่อนลูกหล่ะ หาเอื้อยก่อน โอ้ย โอ้ย เอาไม่ รถมาลูกหล่ะ รถมา เมียตุบุญก็มาเลย ไป มาดินมาลูกว่าไง ไปดีแล้วพรเลย บ่หายก็อย่านั่งเลย เดี๋ยวเราจะเป็นห่วงเนาะ ดินมาลูก ดินมาไปลูกว่า ดินมาไป ดินมาลูกไป ไป ลง ไหนพรไปลูกไป ไป ไป อ่ะ นี่แหละเว้ยพี่น้องเอ้ย ปู่เนาะ เคยนั่งอยู่นี่ตลอดเลย พยายาม ฮะ พยายามสิบ่มีน้ำตา น้องพิงก็ดึงไปนำอยู่เดี๋ยวนี้ ไปแล้วปู่อะ เฮ้อ เฮ้อ ลูก เฮ้อ หืม หืม อย่านะลูก ไหนโต๊ะอาบน้ำลูกละ โต๊ะอาบน้ำละ น่ะไปโยยเอ๋ยไปลูก ไปโยยเอ๋ยไป ให้เอ๋ยมิดไปลูกไป เอ๋ยมิดไปลูกไป ไปโยยเอ๋ยไปลูกไป ไป ป้ามือเฮือนป้าก่อนปะเจ้ามือเฮือนป้าเด้อเด้อ ไป ไป มาอยู่เฮือนป้าก่อนลูกปะ ถ่าป้ามาปะ ยืนลูก
มา
ตอนนี้ทางญาพ่อเพิ่นประกาศแล้ว ประกาศนะญาติพี่น้องมาเต้าโฮมกันบาทนี่ ป้าหมาน้ำป้ากินไปลูกไป เพื่อนอยู่ใกล้วัดนี่น้องพิงก็บ่ได้ฮู้จักหยังน้องพิงก็ดื้อบ่ไปลูกเอ้ยสอนบ่ไปน้ำเอื้อยได้ลูก บ่ไปเด้อเด้อไปหาเอื้อยลูกหล่าเด้อ
บอกอยู่แต่มาแต่พี่ผู้ชอนเอ้ยไปหาคนก่อนเด้อ
เอ้ย ตามหาเอ้ยออนก็บ่เห็นเอ้ยออนบัด
ไปหาลูกเพื่อเพลงหนักไป เพื่อเพลงหนักไปหาเพลงหนัก
เด้อสอนมาลูกเด้อสอนมาลูก
ไป
อย่าดื้อลูกเด้อ เอออ้ายลูกอ้ายอ้าย อ่ะเนาะตอนนี้ก็ญาติพี่น้องกำลังมา ตามบุบดินน้องโต้ไปลูกไปดินน้องโต้ไป เออโต้เอ้ยน่ะรถมันดินน้องโต้ไปลูกไป ไปลูกไปดินน้องโต้ไปลูกไป เอารถไปลูกไปเอารถมาไป เอารถมาลูกไป จำพ่อมาได้พ่อมาช่วยเวียกแล้วก็มาเมื่ออยู่นี่ก็บ่ได้ช่วยเพิ่นดอกเจ้านะ พอรถพอเอ้ยอ่อนมาแล้วพุ่นโอ้ยเดี๋ยวมาตามหาเอ้ย อ๋อ ไปอยู่ในตู้บ่
บอกไปตู้เด้อไม่ออกน้ำตู้นั่นกันเด้อ แล้วมันก็ย่างไปน้ำ
ไป คุณ เอ้ยอ่อนได้ขี่รถลูกขี่รถลูกเอ้ย เอาเลยไป เอาดิแกอ้วนน้องลูก ไปป้าเข้าไป บ่เข้าลูก ปูแล้วไปแล้วบ่ อย่าไปโสเพิ่นเด้อ
ไอ้เพิ่นไปเรียน
อย่าเข้าไปเด้อลูก โอ้เด็กน้อยบ่ได้ฮู้หยัง ขับรถ ดู
ขับรถลูกขับรถระวัง
ไปมังดมมาอีกเด้อ ไป อ่ะ ในวัด อ่ะเนาะ ระหว่างรอทางพ่อน้องพิงเพิ่น อยู่แน่เนาะ สมมาเด็กน้อยดีบ่ลูกบ่ ไปครับ เลยเลยเลย เอ้ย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  เอาเที่ยงเที่ยง อ่ะ ตอนนี้ก็มีแต่รอท่าทางพ่อน้องพิงเพิ่นมาฮับทางน้องพิงกับสาวบุญเมื่อ แล้วก็ให้เพิ่นมาซอยเวียกซอยงานเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ผู้ใกล้ชิดนี่แหละ เฮือนใกล้วัดนี่เนาะ ได้เสียไปแล้วเนาะ ในเวลาเมื่อกี้นี่เนาะ นั่นนี่น้องโต้ด้วย เฮ้ย <laughs> เอื้อยก็อย่างเงี้ยแต่ของน้อง โอ้ อย่างเงี้ยแต่น้องอ่ะ น้องพิงก็อย่างเงี้ยแต่รถน้องบาดนี้นะ รถน้องลูก รถน้อง จะขี่รถน้อง
น้องก็เห็นได้น้องก็ให้บ่ตื่นบัดนี้งอแงซะ
เขาจะเอายังเอานั่นออกมาบ่บัดนี้ เอาเต็นท์บ่ ถ่ายญาติพี่น้องมาพอได้เนาะ แน่บ่ฮู้ หมกบีฮู้ เอาไหมลูก ไปไป ไปไป เมือปะลูกปะ เมือปะ ให้ป้าป๋ามาซอยเวียกปะ
ชู ชู ชู
ไปไปไป เอาธงปะ จะเมือแม่เด้อลูกเด้อ ให้ป้าป๋ามาซอยเวียกเด้อ ไปบอกป้าไป เมือปะ จะอยู่ไปก็ซอยเวียกบ่ได้ดอกปะ ปะ เออ ไปบอกป้าลูกปะ บอกป้าไป ไป ให้ลูกมา ไปตู้มา มาเลย ไป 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 พ่อมาส่งเฮาก่อนไป พอบอกว่าสอนบอกป้าลูกปะ นั่นน่ะ ป้า ป้ารถปะ ไป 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 ไปพอดี ไป สบายดีเนาะ ยังบ่ได้หยัง เราไปแต่ว่าให้เจ้ามาใหม่ มาส่งก่อน
เดี๋ยว
จะเข้าไปก่อนบ่ เพิ่นกำลังอันอาบน้ำให้เพิ่นอาบนั่นอยู่ เพิ่นกำลังนั่นอยู่ กำลังอนามัยให้ปู่อยู่
เดี๋ยวไปจะเข้าไปก่อน
ไปปอนเงินให้มื้อแล้วแล้วกินนี่
ใช่แล้วบ่ ไปจะเข้าไปนั่นเบิ่งแล้ว
ไป เข้าไปเบิ่งก่อนไปค่ะ เอาเอาน้ำมากินก่อน แก้ไขก่อน ไอ้โต้ก็บ่อยากขึ้นมา
เขาก็อีนาง
ไม่ชิน ไม่ชิน แต่เฮาสิขึ้นก่อน บ่เป็นไตซอยดอก เป็นไดเดี๋ยวพอลงมา อยู่นี่ก็แล่นแล่นเข้าแล่นออก
ให้แท้โต
ไอ้โต้ โต้ให้ บ่อยากขึ้นมา
ขึ้นได้มุนดินอย่างนี้นะโมได้
เอาตัว
คือบ่พาน้องลงก่อนนะ
มันเฮ็ดใหม่ใหม่ได้ เดี๋ยวนี้มันห้องเดี๋ยวนี้ คืนนี้ก็
เปลี่ยนใหม่
เคยให้ติ
เช้านี้ 3-4 โมงเช้า เช้านี้
ทางเอ้ยน้องกำลังล้างมาบัดนี้ โดย เพิ่นกำลังอันน่ะอิหยัง
อาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้เราเนี่ย
ไป ให้พ่อน้ำพิงเขา
เออ ให้เราลุกไปอาบน้ำให้เราเนี่ย
มาบ่ทันครับ
ใช่แล้ว อาบน้ำให้เราเนี่ย
มาบ่ทันใน เพิ่นเบิ่งอยู่กินนี่ว่าอันมาเยี่ยมแล้วขึ้นก่อนพุ่นน่ะ ขึ้น
ไปสบายแล้ว ผู้แล้ว
ขึ้นอยู่พุ่น อ่อนๆ พุ่นเราขี่มีดอยู่เทิงพุ่น เห็นบ่ เราขี่เกิ่งอยู่เทิงพุ่น
บอกลูกว่าเจ้าของให้บัดนี้
นี่ไห้เลยได้นี่นะ มาเท่าใดไห้คู่มื้อได้ตะกี้กะนี่นะ ไห้คู่มื้อได้นี่นะ
เดี๋ยวไห้นำได้นี่เนาะ
เออ ไห้คู่มื้ออันนี้นะ จักแม่นหยังอันนี้ ไห้คู่มื้อเพิ่นนะ อย่าไห้คนงามเลย คนงาม
เลยก็บ่ไห้ดอก
ไห้ยังบ่เห็นปูบ่เฮงนะเจ้า ปูแล้ว โอ้ย ไผ โอ้ย ไผไห้ล่ะเด้
มีไผแทงก้นให้แล้วบัดนี้น่ะ
ไห้แล้วบัดนี้
มีไผแทงก้นให้เอ่ยแล้วบัดนี้ ปูไปเลย
แล้ว อุ้ย ไผเอาเงินให้เอ่ยไปซื้อนมแล้ว
แต่น้ำยาเนาะนางเนาะ น้ำยาเนาะ ใหญ่อยู่เนาะ
พุ่นน่ะ ปูว่าสิขี่เมฆขี่เกิ่งเทิงพุ่นเด้อ บัดนี้
เด้ ราชันย่องขึ้นไปเทิงพุ้น
เห็นบ่ เราสิขี่เมฆขี่เกิ่งนะ
เพิ่นย่านเลย เราเจ็บเราปวด
เบิ่งเด้อ ได้ล่ะ ฮอดปูล่ะ แนมขึ้นพุ่นเด้อ ขี่เกิ่งพุ่นเด้อ
เราอยู่เทิงเมฆบ่
เออ เราอยู่ทางอีเกิ่ง อีหล่า สิฮอดปูอีหล่าแนมขึ้นโลด เห็นโลดปูยุ่งๆ อยู่หม่องอีเกิ่งนะลูกเด้อ
ตอนนี้อันน้องพอน้องพิงเข้าไปอาบน้ำอาบในทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน
ออกไปบ่ได้โดน ออกไปนา มาแต่ตลาดกินข้าวจังออกไป แป๊บเดียวนึงเนาะ
จากกันนะพ่อกับเจ้าก็ข่อยก็มาแล้วก็มัน
จีเฮ็ดเครื่องเพิ่น
เอาเงินมาให้
แม่น้องนิวก็มาคนเดียวบ่ น้องนิวมาคนเดียวบ่ โดย สบายดีเนาะ มากินนี่บ่
มากินนี่ ทางพ่อบุญเพิ่นโทรบอกว่าอันทางอันพ่อน้องน้ำพิงโทรบอกเพิ่นน่ะนะ หาก็ออกไปบางใดนี่เฮาก็มาอันเฮือนไปห่อซอยเวียกเฮือนบุญเพิ่นนะ ก็เลยพาแม่ตุ้ยออกไป หาก็หดผักยังบ่ทันแล้วใช่ปะ
ตูนทางพ่อน้องนิวโทรหาก่อน
โดย น้องนิวว่าเข้าเบิ่งปู่นี่เด้อ เพิ่นว่าคือว่าลาวเป็นหนักเนี่ยนะ ก็เลยเข้ามาก็บ่ทันเพิ่นดอก แม่น้องนิวก็ได้
แม่น ทันอยู่กินนี่ แล่นเข้าบ่ทัน บัดยากลูกแน่ เพิ่นกำลังแล่นเข้าแซวอะ น้องพิงบัดดึงเข้าลงวัดบาดนี้ ในวันนั้น
เราก็บ่อยากเอานั่นแน่เนาะ ยังน้อยเด็กน้อย
แม่น เลยว่าสิขึ้นไปก่อน ขึ้นเอาเพิ่นเมือเฮือนได้ พอมาใหม่
ทางพ่อบุญก็มื้ออื่นว่า เพิ่นว่าสิแหละ ว่ามื้ออื่นสิมา เพิ่นคือสิบ่ส่งสการไว้ติเนาะ
จังว่านะ พังเบิ่งเอิ้นจะตี้พี่น้องมาแหละ เพิ่นกำลังอาบน้ำอาบหยังอยู่ในพุ้นเนาะ นี่ยตอนนี้ญาติพี่น้องมาทำความสะอาดมาหยัง
อาบน้ำสระผม แล้วหนาวจะมาแล้วเอิ้นแท้
เรามักอาบน้ำได้เนาะ มักนี่มักฮุกขี้ใส่หยังอีกเพิ่นน่ะ แต่เราอันตอนเราทันได้เป็นหนักปานใดนะ พอไปได้แล้ว อาบน้ำฮุกขี้ไคเราอะ
แม่น
มักอาบน้ำ
อ่ะเนาะ โอ้ย หวันมาถึกคนใกล้โตรถจักนั่นไหนเนาะ ใจแบบ
ใจหายเนาะ
ใจหาย
ทั้งๆที่ก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นก็ป่วยมาแต่โดนแล้ว
แม่น มาแต่เหิงแล้ว แต่ว่าพอได้
รู้สึกทำใจบ่ได้คือเก่า
แม่น
ฮู้อยู่ว่าต้องมื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องจากเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็อดบ่ได้นะป้า
<coughs> โอ้ย เนาะ เอาละ บ่อยากให้ FC เห็นหน้าเจ้าของไห้
นี่กล้องหลังไม่ได้นี่กะ
เออ
กล้องหลังเลย
โอ้ ดีแต่ให้อ้ายเพิ่นพาลงดินรถอยู่วัดพุ้น อันนี้ได้รอถ่าพ่อน้องพิง ญาติพี่น้องเนาะ ลูกไผลูกนางมาเต็มอึ้นเลย พวกเขยพวกหยังเพิ่นก็น้อยกำลังมา มา นี่แหละ โต๊ะเอาตังมานั่ง อ่ะเนาะ บัดนี้มีแต่สิเมือก่อน ทางญาติพี่น้องเข้าในแล้วบัดนี้ เป็นทำความสะอาดนุ่งเสื้อผ้าแล้ว แต่เขาแล้วตุ กำลังนุ่งเสื้อผ้าให้
ตัวนอกก็ได้ เออ สีดำเลย ตัวนอกพี่ ก็ออกมาเลย มาแล้ว
ไปเนาะ โอเค ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้มีแต่ว่าทางสาวบุญสิกลับพาน้องพิงเมือก่อน อยากให้ทางพ่อเพิ่นมาเนาะ ก็เป็นปู่พ่อพี่น้องเอ้ย เป็นปู่ทางญาติทางบ่าวทองมี ให้น้องเรามาเลย น้องก็บ่ได้ฮู้วัน มาบ่ทันใจอ้ายซะ ยังไม่ตู้แล้วเนาะ ไอ้ตู้เจ้ามาแต่ไสน่ะ เบิดแล้ว กำลังนุ่งเครื่องให้เพิ่น น้องสาวเรานี่เนาะ ไปเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสลดใจ เรื่องเศร้าในชีวิตของเฮาเนาะ เป็นญาติข้างผัวไว้พี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญก็เว้าหลายบ่ได้เนาะ ไป สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย